วิธีการสร้าง Poll หรือแบบสำรวจใน Facebook นะคะ เราก็เปิดแอป Facebook ขึ้นมานะคะ แล้วก็แตะไปที่ What's on your mind หรือว่าคุณคิดอะไรอยู่ ก็คืออัพเป็น status ธรรมดาเลยนะคะ แตะไป ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เลื่อนแท็บเมนูข้างล่างขึ้นไปนะคะ จะเห็นว่าล่างสุดเนี่ยจะมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาก็คือ Poll นะคะ ภาษาไทยอาจจะขึ้นว่าแบบสำรวจนะคะ พอดีอันนี้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ ก็แตะไปที่ Poll หรือแบบสำรวจ เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามีข้างบนให้ใส่ question หรือว่าโจทย์หรือคำถามนั่นเองนะคะ แล้วก็ option หนึ่งก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง option สองก็คือตัวเลือกที่สอง หรือว่าจะแตะที่ไอคอนรูปภาพเพื่อใส่เป็นภาพก็ได้นะคะอ่าลองพิมพ์โจทย์ไปก่อนอ่าช่วงนี้หน้าหนาว ถามคำถามเล่นๆละกันเนาะ หนาวแล้ว อาบน้ำกันหรือเปล่าอ่าสมมติถามไปนะคะอ่า option หนึ่งก็ตัวเลือก ก็คือเมื่อแตะไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขาให้ใส่ ยี่สิบห้า ตัวอักษรนะคะ ตัวเลข ยี่สิบห้า ด้านหลังอ่าตัวเลือกที่หนึ่งอ่ะอาบสี่ตัวเลือกสองก็แตะไปที่ option สอง ตัวเลือกสองอาบบ้างไม่อาบบ้างอ่ะคำๆนะอ่าโอเคค่ะ ก็จะเห็นว่าใส่โจทย์ใส่ตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองเขาให้ให้มีตัวเลือกแค่สองตัวนะคะ ทีนี้ตรงในสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างเนี่ยที่เขียนเป็น one week เนี่ยนะคะเป็นเป็นระยะเวลาที่ที่กำหนดว่าจะให้แสดง Poll หรือแบบสำรวจเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ โปรแกรมอ่า Facebook จะตั้งไว้ที่หนึ่ง week หรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นเวลาอื่นได้อะก็แตะไป ก็จะมีให้เลือกหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์อ่ะตลอดไปหรือว่า custom ก็จะจะเป็นเลือกวันเวลาเองว่าให้ถึงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็เลือกไปหนึ่งสัปดาห์ตามที่เขาตั้งมานะคะ แล้วก็อ่ะสมมติง่ายๆเสร็จละไม่ได้ใส่รูปภาพก็คือเป็นแค่ข้อความตัวเลือกนะคะ แล้วก็โพสต์ธรรมดาเลยค่ะ แตะที่โพสต์ด้านบนขวา รออัปโหลดขึ้นไป โอเค ก็จะแสดง Poll หรือแบบสำรวจของเราเนี่ยนะคะ เพื่อนๆของเราก็สามารถมาแตะเพื่อตอบแบบสอบถามหรือแบบสำรวจของเราได้อ่ะเราก็ตอบเองได้นะ สมมติอ่ะอาบบ้างไม่อาบบ้างก็แตะไปอ่ะทีนี้มันก็จะแสดงผลโหวตขึ้นมานะคะ หรือว่ามีเพื่อนมาตอบกี่คนแล้วด้านล่างล่างขวาเนี่ยก็จะบอกว่ามีหนึ่งโหวตแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือที่เราตอบไปตะกี้ มันก็จะแสดงสัดส่วนของ Poll หรือแบบสำรวจแล้วแต่คนมาตอบค่ะ ก็เท่านี้เองสสร้างแบบสำรวจกันสนุกๆบน Facebook นะคะ